สิทธิ์คนละครึ่ง เอาไปใช้ซื้อข้าวของในตลาดแล้วเราจ่ายครึ่งหนึ่งรัฐบาลจ่ายครึ่งหนึ่งเช่นของสองร้อยบาทเราจ่ายหนึ่งร้อยรัฐบาลจ่ายให้หนึ่งร้อยก็เท่ากับว่าคนละครึ่ง
เตรียมเฮได้รับข่าวดีพร้อมกันทั่วประเทศค่ะ หลังจากที่นายกอนุทินชาญวีรกุลนะคะ ท่านก็ยืนยันพร้อมแถลงนโยบายต่อรัฐสภา ในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ กันยายนนี้ค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยสำหรับพรรคภูมิใจไทย ซึ่งนายกอนุทินชาญวีรกุลก็แจ้งชัดถึงประเด็นนี้ พร้อมที่จะแถลงนโยบายเร่งด่วนภายในระยะเวลา สี่ เดือนต่อรัฐสภาค่ะ และจะเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผ่านโครงการคนละครึ่ง รวมไปถึงมาตรการต่างๆที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในระยะสั้น วันนี้นายจะพาคุณผู้ชมไปติดตามประเด็นนี้ละค่ะคุณผู้ชมถึง สามสิบ กันยายนนี้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนได้เฮทั่วประเทศ และเป็นข่าวดีใครที่รอคอยโครงการคนละครึ่งติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศก่อนอื่นนะคะ ไปติดตามค่ะ ในส่วนของท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุลแจ้งชัดถึงการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเดินหน้าโครงการคนละครึ่งติดตามกันเลยค่ะ
รัฐบาลได้กำหนดนโยบายที่จะเป็นการแก้ไขปัญหาเร่งด่วนของประเทศ เพื่อคืนความเชื่อมั่นและความสุขให้กับพี่น้องคนไทยดังนี้ ด้านเศรษฐกิจ หนึ่ง สร้างรายได้ลดรายจ่าย ให้กับพี่น้องประชาชน ในการใช้ชีวิตประจำวัน อาทิ ค่าพลังงาน ค่าน้ำดื่มสะอาด ค่าโดยสาร ค่าผ่านทาง เพื่อให้มีกำลังในการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น โดยจัดทำโครงการคนละครึ่ง การบริหารจัดการราคาสินค้าเกษตรให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม ควบคู่กับการสร้างโอกาสในการสร้างรายได้และความสามารถ ในการแข่งขัน และ ขออภัยครับ และความสามารถในการแข่งขันแก่ผู้ค้ารายย่อย ผู้ประกอบการ รวมถึงเกษตรกร และชุมชนในท้องถิ่นให้มั่นคงแข็งแรง ผ่านกลไกความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน และท้องถิ่น โดยมุ่งเน้นการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ในการเรียนรู้ทักษะใหม่ หรือ Reskill และการเพิ่มทักษะ Upskill เพื่อเพิ่มผลิตภาพ Productivity และสร้างโอกาสให้คนไทยมีรายได้มากขึ้น และส่งเสริมการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการผลิตไฟฟ้าภาคครัวเรือน และกิจกรรมทางการเกษตร เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับประชาชน และชุมชน และเพิ่มพลังงานสีเขียวตามความต้องการของทุกภาคส่วนครับ สอง แก้ไขปัญหาหนี้สิน และเพิ่มสภาพคล่อง บนพื้นฐานความเสี่ยงที่เป็นธรรม ระหว่างสถาบันการเงินและผู้กู้โดย สองจุดหนึ่ง หนี้ภาคประชาชน ช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาหนี้รายบุคคล ในระบบรายละไม่เกิน หนึ่งแสน บาทเพื่อลดปัญหาหนี้ที่ทำให้คนไทยติดกับดักหนี้ สองจุดสอง เพิ่มสภาพคล่อง ให้แก่ผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม เอส เอ็ม อี รายละไม่เกิน หนึ่งล้านบาท ควบคู่กับการสร้างระบบการเข้าถึงแหล่งเงินทุน ให้กับลูกหนี้ที่มีวินัยในการชำระหนี้โดยสม่ำเสมอ การให้ความรู้ทางการเงิน นวัตกรรม และเทคโนโลยีสมัยใหม่แก่ประชาชนและผู้ประกอบการ รวมถึงสร้างโอกาสทางธุรกิจ ให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐและภาคธุรกิจขนาดใหญ่
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมก็ถือว่าชัดเจนนะคะมาแน่นอนสำหรับโครงการคนละครึ่ง ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ กันยายนนี้ค่ะจะมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาขณะเดียวกันนะคะคุณผู้ชมในส่วนของคุณภราดรปริศนานันทกุลค่ะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ออกมายืนยันถึงประเด็นในเรื่องของการเดินหน้าโครงการคนละครึ่งด้วยเช่นกันซึ่งพี่น้องประชาชนในกลุ่มแรกที่จะได้รับสิทธิ์ในการกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นก็คือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนกลุ่มนี้บอกเลยว่าไม่ต้องลงทะเบียนมีฐานข้อมูลอยู่แล้วเพียงแค่ท่านเคยได้รับสิทธิ์เดือนละสามร้อยบาทอยู่แล้วรัฐบาลก็จะเติมให้ทันทีค่ะอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะรวมจ่ายต่อเดือนอยู่ที่ต่อเดือนอยู่ที่ สองพัน บาทวันนี้มีความชัดเจนเกี่ยวกับประเด็นนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
สิทธิ์คนละครึ่งเอาไปใช้ซื้อข้าวของในตลาดแล้วเราจ่ายครึ่งหนึ่งรัฐบาลจ่ายครึ่งหนึ่งเช่นของสองร้อยบาทเราจ่ายหนึ่งร้อยรัฐบาลจ่ายให้หนึ่งร้อยก็เท่ากับว่าคนละครึ่งพวกเราน่าจะได้ยินกันอยู่แล้วในเรื่องของบัตรคนละครึ่งเป็นโครงการของลุงตู่แล้วก็หยิบมาปัดฝุ่นเอามาใช้ใหม่ เอาไม่เอาครับ มีแต่คนบอกว่าเอาทั้งนั้นเลยเอาไม่เอาอีกทีนะครับ โอ้โห แสดงว่ามันดีใช่ไหมล่ะครับถึงเอากันทุกคนคราวนี้จะพิเศษกว่าคนละครึ่งสมัยลุงตู่นะครับพิเศษยังไง ส่วนแรกสำหรับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนปกติไม่อยากได้เดือนละเท่าไหร่ สามร้อยใช่ไหม สามร้อยใช่ไหมอ่าปกติได้เดือนละสามร้อยรัฐบาลนี้นายกหนูก็จะโอนเพิ่มให้อีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเป็น สองพัน บาท แล้วก็สามารถที่จะใช้ได้จนกระทั่งถึงนู่นแล้วครับสิ้นเดือนธันวาคม ส่วนที่สองสำหรับผู้ที่เป็นประชาชนทั่วไปเหมือนกับผมเหมือนกับพวกเราทุกคนที่นั่งตรงนี้ สามารถที่จะใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้นะครับอันนี้รัฐบาลจะ เอาเงินสนับสนุนให้พวกเราคนละ สองพัน บาทสามารถใช้ได้ตั้งแต่ปลายเดือนตุลาหลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จนะครับอีกส่วนหนึ่งสำหรับประชาชนที่เข้าสู่ฐานภาษี คนที่ยื่นเสียภาษีไม่จำเป็นต้องเสียภาษีนะครับแค่ท่านยื่นเข้าไปอยู่ในฐานภาษีเท่านั้นก็จะได้รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมจาก สองพัน ก็จะได้เพิ่มเป็น สองพัน กับ สี่ร้อย บาทอันนี้ก็จะเป็นสวัสดิการเพิ่มเติมให้กับสำหรับผู้ที่ยื่นเสียภาษีให้กับรัฐ
ก็ถือว่ายืนยันชัดเจนนะคะ ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผ่านการกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็การแถลงนโยบายต่อรัฐสภา ในวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ กันยายนนี้ไหนใครที่รอคอยโครงการคนละครึ่งบ้างคะ หลายคนอาจจะงงว่า เอ๊ะทำไมต้องมีเฟสหนึ่งเฟสสองทำไมไม่แจกเงินพร้อมกันเลย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของนโยบายแต่อย่างไรรัฐบาลยืนยัน เดินหน้าแจกเงินคนละครึ่งทุกกลุ่มได้ทุกคนค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้นันลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ